สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้ากันอีกเรื่องคายอ้ออีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ บอสโจได้ถามอีหล่าว่าอีหล่าสิเอา อ่าจักร้อยล้านแม่นบ่ค่ะคายอ้อเพราะว่ามีพระเอกเกี่ยวกับอ่ามีพระเอกดัง ร้อยล้านวิวมาเล่นให้ แม่นบ่ค่ะแล้วก็มีพระเอกตูมตามมาเล่นให้พี่น้องค่ะ พ่อโจก็เลยโยนคำถาม ไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งว่า อีหล่าสิเอาเท่าใด อีหล่าบอกว่าจั่งใดฮู้บ่พี่น้องให้มาเบิ่งเอา พี่น้องค่ะนี่น้องก็บ่ทันได้แสดงความคิดเห็นว่า หนังเรื่องนี้ สิมาจักพันล้านหมื่นล้าน จักล้านล้าน อนาคตน้องบอกว่าให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้มาเบิ่ง มาติดตามเอาแม่นบ่ค่ะตอนนี้แต่ละคนก็ได้บท เจ๋งๆแล้ว มีหัวหน้าทีมก็คือมีบอสโจแล้วก็ย่าสุภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทุกคนเห็นอีหล่ามื้อเช้าบ่ค่ะไปรับบท มี หน้าตายิ้มแย้มสดชื่นสดใส นี่แหละก็คือความความเป็นตัวตนของน้องพี่น้องค่ะ บ่ให้ฮักไปจั่งใดล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามา ก็ไปได้รับบทตอนนี้กำลังท่องบท กำลังเบิ่งบทว่าเจ้าของอยู่ใน ตัวละครแบบใดแม่นบ่คะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือความฮักความแพง ของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เห็นแล้วก็ยิ้มตามกันแม่นบ่คะแม้กระทั่งบุ๋มเนี่ยเห็นแล้วก็ยิ้มตาม ความฮักความแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ พระเอกที่มาแสดง อ่า ได้หนึ่งหนึ่งร้อยล้านแม่นบ่ค่ะ แต่อีหล่าบ่ confirm ได้ว่าร้อยล้านหรือพันล้านแต่พี่ตูมตามบอกว่าพันล้านไปเลยพะนะมาถาเบิ่งกัน เนาะพี่น้องโอเคมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากที่ให้มาอ่าขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกด Subscribe คำเว้าใดวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควร ก็ติชมมาได้นะคะขอบคุณค่ะ